สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิตติญา วันนี้พบกันในหัวข้อเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคมนะคะอาจจะเป็นทั้งเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวที่มันไม่ดีหรือว่าจะมีอะไรนะคะค่ะจากไพ่3กอง 1 2 3ค่ะให้คุณตั้งสมาธิอธิษฐานจิตเลือกไพ่กองที่คุณชอบหรืออาจจะเลือกจากหินหรือกำไลที่รู้สึกดึงดูดใจคุณค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพบคำตอบกันค่ะแต่การดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะก็ไม่อาจจะตรงได้ทั้งหมดเราดูไว้เป็นแนวทางก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะค่ะ กับเรื่องราวค่ะอาจจะเป็นทั้งดีทั้งร้ายในชีวิตคนเรานะคะที่คุณจะได้พบเจอในเดือนพฤษภาคมมีอะไรบ้างค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เขาบอกว่า เป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบกระตือรือร้นค่ะเพราะว่าคุณควรจะได้แสดงความสามารถหรือศักยภาพที่คุณมีอยู่ในตัวคุณเองค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะค่ะแล้วคุณจะได้พบความสำเร็จค่ะ คนที่เคยเหมือนโชคร้ายนะคะหรือชีวิตประสบเคราะห์ประสบปัญหาอะไรเขาบอกเหมือนคุณจะหมดเคราะห์หมดโศกค่ะ โชคร้ายมันผ่านไปแล้วนะคะค่ะตอนนี้เหมือนเป็นช่วงจังหวะที่ดีในดวงของคุณนะคะ คุณไม่ต้องไปพึ่งอะไรเขาบอกว่า ตัวคุณเองแหละค่ะจะดีด้วยตัวคุณเองดวงคุณจะดีด้วยตัวคุณเองก็ขอให้โชคดีนะคะค่ะเพราะว่าไพ่ใบต่อมาก็ถือว่าจัดว่าดีค่ะ เป็นไพ่ของความสำเร็จค่ะไพ่ของความสุขค่ะคุณอาจจะมีสัมผัสที่6ที่เขาเรียกว่าแรงกล้าค่ะ ทำอะไร มีโอกาสนะคะอย่างคนที่แบบคิดจะเริ่มงานอะไรใหม่ๆค่ะจะเปิดตัวสินค้าใหม่ค่ะ โอกาสความสำเร็จนะคะจะมาเยือนคุณอีกในไม่นานค่ะจังหวะที่ดีมากเลย คน ไพ่ใบนี้นะคะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เถอะค่ะเขาบอกว่าเป็นคนที่มีชีวิตมีทุกอย่างนะคะมีเงินมีบ้านมีรถมีชื่อเสียงมีทุกอย่างแต่ถามว่ามีความสุขสบายในด้านทางกายค่ะแต่ในด้านของจิตใจเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า มันอาจจะหมายถึงคนที่ค่อนข้างจะเหงาค่ะ มีชีวิตก็อยู่แค่เหมือนมีนกไปเป็นเพื่อนคุยค่ะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะค่ะขอให้มีเงินมีทองแต่เขาบอกว่า คนนะคะ จะได้ อาจได้เจอ เจ้านายเก่าค่ะเพื่อนเก่าๆค่ะหรือคนรักเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะค่ะหรือคุณอาจจะได้รับของขวัญของฝากที่ถูกใจค่ะแต่จริงๆเขาบอกคนโสดเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจด้วยนะคะค่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะหรือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะแล้วค่ะข้อความจากนางฟ้าเนาะจะบอกอะไรค่ะเขาบอกว่าใครที่มีบุตรหลานบริวารนะคะไม่ต้องห่วงเนาะค่ะ นางฟ้าท่านดูแลอยู่แล้วนะคะดูแลให้แล้วค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2ชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าถึงชีวิตคุณนะคะอาจจะด้วยนิสัยของคุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ตอนนี้มันเหมือนก็ชีวิตอาจจะวุ่นวายสับสนค่ะ หรือว่าเขาบอกว่าทำงานอะไรกับใครก็เหมือนอาจจะมีความขัดแย้งค่ะ ระวังนะคะการเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันค่ะหรือระวังอุบัติเหตุหรือระวังเรื่องราวอะไรที่มันเข้ามาหาตัวคุณแบบไม่คาดคิดค่ะแต่นั่นคือมันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะผ่านไปนะค่ะหรือคุณเคยพบเจอมาแล้วค่ะเพราะว่าคุณเองอ่ะก็ถือว่า มีคนที่ดูแลอยู่นะคะค่ะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่ามีผู้หญิงดูแลแต่ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะเขาบอกชีวิตคุณก็อุดมสมบูรณ์มีเด็กมีลูกน้องที่ต้องดูแลมีอาณาจักรมีอะไรของตัวเองค่ะชีวิตก็ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะจริงๆคุณเป็นคนเก่งนะค่ะเป็นคนเก่งที่เหมือนได้รับพรสวรรค์จากพระเจ้าค่ะแต่ หรืออีกในหนึ่งนะคะมันก็หมายถึงว่า บางทีคนที่เราได้พบเจอค่ะเขาอาจจะดูเป็นคนที่ดีพูดจาดีค่ะเป็นคนเก่งเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะแต่บางครั้งมันก็เหมือนลิงหลอกเจ้าอยู่เหมือนกันเนาะค่ะแสดงว่าบางทีต่อหน้าอย่างบางที เขาอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ แต่คนก็บอกว่า คนที่เป็นเจ้าของ ธุรกิจก็ถือว่ามั่นคงค่ะหรือถ้าคุณทำงานประจำอะไรอยู่นะคะก็ถือว่าผู้ใหญ่สนับสนุนหรือมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานค่ะ ก็ชีวิตคนเราอาจจะเคยผ่านอะไรที่ไม่ดีค่ะแต่ชีวิตคนเราก็จะได้เจอสิ่งดีได้ข้อความจากนางฟ้าค่ะบอกว่า ให้คุณเหมือนถ้าคุณดูแลตัวเองอะนะคะดูแลตัวเองอย่างดีแล้วเนี่ยทุกๆคนน่ะเขาก็จะมีความสุขไปกับคุณให้คุณนะพักผ่อนค่ะพยายามที่จะแบบพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าพยายามคลายความเครียดค่ะหรือพักผ่อนตัวเองบ้างนะค่ะชีวิตคนเราบางทีอาจจะเจออะไรเรื่องหนักๆมาค่ะ กองที่3นะคะ คือเขาบอกว่ากองที่3เนี่ยมันเหมือนคนที่เคย แค่ว่าเหมือนชีวิตอาจจะมีปัญหาวุ่นวายค่ะคุณอาจจะเดินก็เลยอยากจะแบบออกไปจากสถานที่ตรงเนี้ยค่ะหรืออยากออกจากที่ที่อยู่รู้สึกมันไม่สบายใจอยากจะไปพักผ่อนค่ะหรือเหมือนการที่จะไปเนี่ยคือเพื่อไปเยียวยาจิตใจตัวเองนะค่ะ ให้ความรู้สึก เดี๋ยวเวลามันผ่านไปมันอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นค่ะแต่บางคนนะคะชีวิตเขาอาจจะเคยเจออะไรที่เลวร้ายค่ะทำให้ เหมือนยังคือเรียกว่ายัง ขังตัวเองอะค่ะขังตัวเองมันเป็นในเรื่องของความคิดจิตใจนะค่ะขังตัวเองอยู่ในคุกที่ตัวเองสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ก็จะบอกว่า คุณจะยังยอมอยู่ในคุกที่ตัวคุณเองสร้างขึ้นหรือคุณจะเดินออกไปค่ะ เพื่ออาจจะไปพบในสิ่งที่ดีๆนะคะค่ะเพราะว่า คนนี้นะคะพูดถึง ในเรื่องของ การงานค่ะยังดีอยู่นะคะคุณเป็นคนที่ มีพลังเหลือเฟือมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มีการงานที่เขาเรียกว่าโอกาสคนทำงานค่ะก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าค่ะ เป็นคนเก่งอยู่ด้วยค่ะเป็นคนเก่งเหมือนได้รับพรสวรรค์จากพระเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นการจะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะสิ่งที่ เหมือนสิ่งที่คุณนะคะเขาบอกชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เป็นไปตามโชคชะตาเนาะค่ะอาจจะมีทั้งดีทั้งร้ายคนที่เคยร้ายมันก็อาจจะกลับมาดีค่ะ มันก็อยู่ที่บุญกรรมของเราที่เราเคยทำมาค่ะแต่ใบนี้เขาก็บอกว่าค่ะจากสิ่งดีๆเนี่ยค่ะ มันสิ่งที่เหมือนคุณเคยทำคุณทำงานหนักมาค่ะ คุณก็จะได้รับ สิ่งดีๆอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจจะมีโชคลาภหรือลาภลอยหรือโชคดีที่คุณคาดไม่ถึงนะค่ะ และนางฟ้าข้อความจากนางฟ้าจะบอกอะไรคุณค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นนางฟ้าของครอบครัวค่ะ เขาจะนำพาความสุขมาสู่ครอบครัวของคุณนะคะค่ะ ก็ จบคำทำนายทั้ง3กองนะคะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ